สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้วันที่ 28 พฤษภาคม 2567 นะคะ ตอน 4 โมงเย็นนะคะ คิงคองปล่อยมาแล้วนะคะ คิงคองออกอาละวาดแล้วค่ะ ฉันเห็น spoil ในก่อนหน้านั้นคือแบบ ถ้าเต้นคือดีมาก เดี๋ยว 4 โมงเราจะไปดู MV กันนะคะทุกคน คือตอนนี้ฟ้าอยู่ในที่ทำงานเว้ย ก็เลยต้องแอบทุกๆคนในการ มาเบิ่ง ผู้ชายนะคะ ไปค่ะ อยากดูคิงคอง ขอเสียงหน่อย แต่ว่า CG รอบนี้มันคือเวอร์มาก มันจริงจัง มันมีเรื่องราว มันตื่นเต้น โดยองแน่เลย ใช่จริงด้วยโอ้ย คุณน้า อุ้ยไม่ค่อยได้ยินเสียงพี่จุนเสียงนี้เลย โอ้ my god อุ้ย โดยองหล่อ ชอบมาก แบดบอยเหลือเกิน โอ้โห โอ้โอ้ นุโตะรับบทตกตึกตลอดไป เนี่ยที่คุณแกถอดเสื้ออย่างนี้เลยเหรอ นุ้ยพี่ซอกโคตรเท่อะ คิงคอง โอ้ โอ้ อุ้ย โอ้ ผมพี่ซอกคือยาวมาก ยาวก็ผมหนูอีก อุ้ยเชี่ยฮารุโตะทรงนี้คือดีมาก อุ้ยโทนเสียงแจยอก เสียง อุ้ยใครโทนเสียงที่ไม่เคยได้ยินทั้งนั้นเลย โอ้ จองอูแบบ โอ้โห ของ อุ้ย อุ้ยพี่จุนดีมาก ทุบหน้าหนูมาเลยค่ะ เนี่ยอาซาฮิหล่อมาก CG เวอร์มาก อุ้ยเขามีเบรกแดนว่ะ โอ้ โอ้ย ว่าแล้วทำไมท่าเต้นยาก โอ้ย จองวานใส่ซีทูเหรอตะกี้เนี้ย ว้าย รอ โห ผมพี่ซอกยาวมาก โอ้ย จบแล้ว คุณนะ เออ ดีมาก โคตรดี จบ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวกลับไปคุยกันที่ห้องนะทุกคนตอนนี้อยู่ที่ทำงานคือแอบเจ้านายในการ คุยกับคนอยู่นะ แกมันดีมากเลยไปดู ไปดู ทุกคนถึงห้องสักที จะบอกว่า ดีใจมากที่ คิงคองถูกปล่อยออกมา เจอโลกกว้างนะคะ อะไรที่ TREASURE ทำอ่ะ มันดีทุกอย่างอ่ะ มันดีที่สุด ซีนเดี่ยวของฮารุโตะที่หงายหลังที่จะตกล่วงตึกใช่ปะคือแบบดีมาก ก็คือฮารุโตะรับบทตกตึกตลอดไป แล้วก็ซีนเดี่ยวอาซาฮิคือแบบ หล่อแบบ อยากบวชหล่อตายไปเลยกู โอ้ยหล่อมากแบบ คือแบบอาซาฮิออกมาคือแบบ คือดีมาก แล้วก็ จยอกได้ท่อนแรปไหมจยอกเหมือนจะแรปนะ เออ แล้วก็ท่อนดีมาก เป็นแบบโทนเสียงที่ คือไม่เคยได้ยินอะหรืออาจจะได้ยินแล้วแต่แบบอันนี้คือมันชัดมากว่าแบบมันรู้สึกว่ามันใหม่ รวมไปถึงพี่จุนด้วยคือ ใช้เหมือนใช้ช่องเสียงที่ใหม่มาก <laughs> คือไม่เคยได้ยิน <laughs> แจยอกออกมาเยอะมาก แล้วแบบดีใจมากที่แจยอกออกมาเยอะมากๆ เพราะว่าออกมาเยอะกว่าทุก MV ที่เคยทำมา คือแบบ <laughs> ปลื้มปิ่มตื้นตันที่สุด แล้วก็โดยองเป็น center นะ คือแบบช็อตค่ะ ช็อกมาก โดยอง center แล้วแบบมัน คือมันมีเสน่ห์มากอะแบบ คือแกมันแบบจิกกล้องแบบแตกเลยอะไรอย่างนี้ แล้วก็ฮารุโตะ นอกจากจะซีนเดี่ยวที่หล่อแล้วก็แบบ เต้นเลิศสุดๆ ด้วยความที่นางเป็นแบบ นักเต้นตัวยงของวงเรานะคะ ส่วน จองวานเป็น center อีกเหมือนกัน ซึ่งคือมันจะช่วงซีนสุดท้ายใช่ไหมที่จองวานอะน้องมุกของเราอะ ใส่ซีทูค่ะ ดีนะที่ฉันไม่ได้โพมาหมีอะแก เออ แล้วก็ พี่ซอกผมยาวแล้วผมเปียค่ะ ยาวมาก นี่ยาวเท่ากันแล้วปะเออผมพี่ซอกนี่ยาวเท่านี้แล้วปะเออแล้วแบบสีเขียวคือแบบ มันทำให้ละสายตาจากพี่ซอกไม่ได้เลยค่ะ คือเห็นแต่ผมเขียวพี่ซอกค่ะ ก็คือผมพี่ซอกคือสว่างกว่าอนาคตกูอีก ปึ้ง แล้วก็ส่วนจีฮุนก็คือ <laughs> ไม่พูดถึงไม่ได้ปะอันเนี้ย คือ ใน Treasure Map อันนึงใช่ไหมที่จีฮุนเคยบอกว่านางเป็นคนเดียวที่แบบสามารถถอดท่อนบนได้ ก็คือหล่อวัวตายควายล้มแบบเมากล้ามอีบ้า <gasps> ดีค่ะ ดีมากๆเลย จองอูนี่หล่อมาก คือยิ่งโตยิ่งหน้าคมสันหน้านี่ชัดสุดๆ ก็เสียงสวรรค์เหมือนเดิมค่ะ เสียงฟ้าประทาน เสียงพระเจ้า คือเสียงของจองอูนะฮะ มีใครอีก มีพี่โยชิค่ะ คือแบบ โอ๊ย คุณแม่หล่อมาก แล้วแบบ โอ้โห อยากตายค่ะ ซาฮิก็คือ เอาจริงนะ ช็อตซาฮิคือแบบ เห็นจากใน teaser ก็คือแบบ กรี๊ดมากกรี๊ดสุด พอมาเจอใน MV คือกรี๊ดกว่า กรี๊ดตาย กรี๊ดอยากเอาหัวฟาดกับโต๊ะทำงาน คือแบบด้วยความที่วันเนี้ย ฟ้า ทำงานด้วยไง แล้วมันแบบว่าไม่ได้เลิกงาน คือตอนเนี้ยเพิ่ง ทุ่ม 53 ทุ่ม 50คือเพิ่งถึงห้องค่ะ <laughs> แต่ก็นะทุกคนคืออันนั้นคือดู real ที่สุดแล้ว แล้วแบบว่า คือเราตั้งใจดูแล้วเว้ย แล้วมันแบบว่า คือมันดูรอบเดียวไม่ได้ มันต้องดูหลายๆรอบ เพื่อความปึ้งและความจึ้งนะคะ ทุกคนไปดู MV King Kong กันนะคะ อุ้ย Hot Right King Kong yeah ทุกคนมันดีมากเว้ย มันดีจริงๆ มันดีแบบดีดีดีมากๆ แล้วก็ เหมือนจะเป็น MV แรกๆ MV แรกเลยหรือเปล่า หรือก็ว่าได้ เออ ที่มันมี เค้าโครงเรื่อง มี story ให้เราแบบ คิดวิเคราะห์แยกแยะอะไรอย่างนี้ เออ แล้วก็ costume ใดๆ จึ้งเลิศก็คือแบบรอดูการขึ้น stage ของ Treasure ในรอบต่อๆไป แล้วก็ King Kong นี่ได้ไป Water Bomb แน่ ฉันบอกเลยว่า King Kong ที่ Water Bomb มันจะต้องเป็นอะไรที่ฮอตมากแน่นอนค่ะคุณน้า แล้วก็ทุกคนอย่าลืมรอติดตามคลิปไปคอนเสิร์ตของฟ้าด้วยนะคะ ทุกคนตอนนี้ ฟ้ากำลังทำงานราษฎร์งานหลวงงานตัวเองเป็นอดิเรก คืออยากจะลงคลิปมากๆ แต่ไม่มีเวลาตัด ฟ้าจะพยายามลงให้ได้เร็วๆนี้นะคะ ทุกคน รอติดตามกันด้วยนะคะ เพราะว่าหลายๆคนที่เมที่ไม่ได้ไปอะไรเงี้ย ก็อาจจะมาดู คลิปของเราถือว่าเป็นการไปเที่ยวด้วยกัน แล้วก็ มาสนุกไปด้วยกันกับคลิปคอนเสิร์ตของฟ้านะคะ ทุกคนอาจจะได้ดูหลายๆที่มาแล้ว ขอให้ดูฟ้าอีกช่องหนึ่งด้วยละกันนะคะ แล้วก็ ไปช่วยกันปั่นวิวคิงคองกันเยอะๆนะคะ พาคิงคองไป ไปแตะเมลอนกันค่ะทุกคน ไป
We go hard, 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 hard.